จากสำนวนของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ความหมายของมันนั่นดีหลาย ดีอีหลี แปลว่าเวียงจันทน์นั่นอยู่ใกล้นิดเดียว สิไปสิมายามใดก็ได้ สิไปสิมายามใดก็สะดวก การเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างประเทศไทยกับนครหลวงเวียงจันทน์นั่นง่ายนิดเดียว มันแค่ปากซอย คำว่าง่ายนิดเดียวอาจจะหมายความรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านเนาะ ฝั่งลาวอาจจะมีการบริการที่ดีนะครับ ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาด้วยรถยนต์นั่น ได้รับความสะดวกสบายหลายขึ้น ก็เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของภาครัฐของรัฐบาลลาวที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่เปิดเป็นปีการท่องเที่ยวในปี พ.ศ. 2024 เมื่อนักท่องเที่ยวชาวไทยท่านนี้รู้สึกว่าได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางท่องเที่ยวมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ครั้งนี้ เพิ่นก็เลยเขียนแคปชั่นแนวนั้น จริงๆ แล้วแคปชั่นนั้นมันมีความหมายในทางบวก ก็คือไปง่ายมาง่าย เวียงจันทน์อยู่บ่ไกล เดินทางสะดวกสบาย อยากมายามใดก็มาได้ ซ่อยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของ สปป.ลาวได้อีกทางหนึ่ง คันถามว่าพวกที่มาคอมเมนต์ในทางลบ พวกที่บ่เข้าใจความหมายนั่น มันแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เข้าใจ จริงๆ แล้วก็บ่น่าจะแม่นดอกครับ คนพวกนั้นมันสิโง่อีหลีบ่ มันสิโง่ปานนั้นอยู่บ่ ปานนั้นว่าเป็น CEO พู้นเด้ ห่าลางคน พวกที่มาด่าเขา พวกที่มาคอมเมนต์ในทางลบ ที่ต่อว่านักท่องเที่ยวไทยที่ขับรถตู้ไปถ่ายรูปอยู่ตรงประตูชัย แล้วเขียนแคปชั่นว่า เวียงจันทน์แค่ปากซอยนั่น จริงๆ แล้วเขารู้ความหมายดีครับ คันมันฮู้ความหมายของประโยค คันมันฮู้ความหมายของคำ คันมันฮู้ความหมายของวลีแล้ว มันสิมาวิพากษ์วิจารณ์ มันสิมาด่าเขาในทางลบ ในทางเสียเฮ็ดหยัง ก็ตอบได้คำเดียวว่ามันเป็นระบอบการปกครอง และก็ระบบการศึกษาสอนให้คนพวกนั้นเป็นแนวนั้นนะครับ รัฐบาลเปิดปีการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้คนเข้ามาเที่ยวประเทศหลายๆ ส่งเสริมให้คนมากินมาใช้ เอาเงินมาให้ประเทศเจ้าของหลายๆ แล้วพวกนี้มันมาเฮ็ดอิหยังขัดกับนโยบายรัฐบาล รัฐบาลสิจัดการจั่งใดกับพวกแนวนี้ หลายท่านหลายคนอาจสิสงสัยเนาะ พวกที่ขัดนโยบายของภาครัฐพวกนี้ ก็คือมาด่านักท่องเที่ยวนะครับ ภาครัฐอุตส่าห์จัดเป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุ่มงบประชาสัมพันธ์ จัดงานเพื่อเป็นปีส่งเสริมปีการท่องเที่ยว แต่พวกนี้พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มาฮ้าย มาด่า มาคอมเมนต์ในทางลบนักท่องเที่ยว ถามว่ารัฐบาลสิมีแนวทางจัดการจั่งใดนะครับ ข้าพเจ้าก็มั่นใจได้ 100% ว่ารัฐบาลอาจจะบ่จัดการกับพวกคนพวกนี้ดอก คันแม่นออกมาจัดการ หรือออกมาเว้า ออกมาตอบโต้ หรือออกมา ชี้แจงก็อาจจะช้าคือในประเด็นอื่นๆเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านมานะครับกว่าเจ้าหน้าที่ของภาครัฐหน่วยงานที่เพิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องสิออกมาอธิบายสื่อสังคมสื่ออิเล็กทรอนิกส์เขาก็ได้ตัดสินไปแล้วเรียบร้อยนะครับกว่าเจ้าหน้าที่ของภาครัฐของหน่วยงานที่ออกมาเว้าออกมาชี้แจงคนกะกูบ่กลับแล้วนะครับในความคิดในหัวในสมองของคนนะครับก็ต้องเป็นที่ เข้าใจและก็เป็นที่ยอมรับว่าคนในสังคมในสปป.ลาวในปัจจุบันนะครับโดยระบอบการปกครองและก็ระบบการศึกษานะครับสอนให้คนคิดแนวนั้นเว้าแนวนั้นเนาะครับ แต่ว่ามันก็บ่แม่นทั้งเบิดประเทศแม้ว่าเขาจะอยู่ในระบอบการปกครองระบอบเดียวกันแม้ว่าเขาจะอยู่ในระบบการศึกษาระบบเดียวกันคนที่เขาแยกแยะได้คนที่เขาฉลาดเขาก็จะบ่เว้าแนวนี้เนาะแม่นคนไทยเว้าแนวใดเว้าถูกจั่งใดนะครับพวกนี้ก็จะพยายามจะแปลความหมายไปในทางลบไปในทางที่บ่ดีเพื่อเอามาเว้าเพื่อให้มันเป็นประเด็นด้วยวัฒนธรรมทางภาษาด้วยวัฒนธรรมทางการแต่งกายด้วยวัฒนธรรมด้านอาหารนะครับรวมถึงวัฒนธรรมด้านการแสดงการลำการร้องลาวกับไทยคือกัน 99% ขนาดลาวกับไทยบ่แม่นบ้านพี่เมืองน้องว่าซั่นเถาะก็บ่มีผู้ใดกล้าปฏิเสธเลยว่าวัฒนธรรมแทบทุกสิ่งแทบทุกอย่างคือกันเหมือนกันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์อยู่นั่นย้อนแย้งอย่างรุนแรงก็คือถึงแม้ว่าประเทศลาวกับประเทศเวียดนามสิเป็นบ้านพี่เมืองน้องบ้านอ้ายบ้านน้องแต่ว่าเพิ่นก็เว้าคนละภาษาเพิ่นเขียนคนละภาษาเวลาคนเวียดนามวิพากษ์วิจารณ์คนลาวในทางที่บ่ดีในทางลบในทางที่เสียหายคนลาวเฮานะครับส่วนหลายเพิ่นก็สื่อสารภาษาเวียดนามบ่ได้เพิ่นก็บ่เข้าใจเพิ่นก็บ่รู้เรื่องฉะนั้นเวลามันเป็นเรื่องเป็นประเด็นคนลาวกับคนไทยนะครับวัฒนธรรมทางภาษาอันเดียวกันอ้อยต้อยก็เลยเข้าใจกันก็เลยรู้ความหมายของภาษานำกันก็เลยมีเรื่องให้มันเป็นประเด็นอยู่ตลอดให้มันเป็นประเด็นอยู่เรื่อยๆคันถามว่ามื้อใดมันสิจบมื้อใดมันสิสิ้นสุดก็ต้องฝากความหวังไว้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ของสปป.ลาวที่มีหัวคิดทันสมัยที่มองโลกคนละมุมกับคนในยุคปัจจุบันซึ่งถ้าเฮาหันมองไปทางประเทศเวียดนามเนาะแม่นว่าเพิ่นสิ เว้าหรือวิจารณ์ประเทศลาวในทางที่บ่ดีในทางที่เสียหายจั่งใดนะครับบ่ว่าภาษาเว้าหรือภาษาเขียนนะครับคนลาวส่วนใหญ่เพิ่นก็บ่รู้เรื่องบ่เข้าใจก็เลยบ่มีอิหยังให้มันเป็นประเด็นที่จะมาดราม่ากันแนวนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับไทยกับลาวบ่แม่นบ้านพี่เมืองน้องแต่ว่าภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนั้นอันเดียวกัน อันที่มันเป็นปัญหาอันที่มันเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือคนลาวนั่นอ่านภาษาไทยได้นะครับจริงๆแล้วถ้าเขาอ่านภาษาจีนหรือภาษาเวียดนามได้เขาอาจจะหันไปทะเลาะกับจีนหรือเวียดนามก็ได้นะครับคนลาวเกือบ 100% นะครับกินของไทยใช้ของไทยใช้เงินบาทไทยอ่านภาษาไทยได้เว้าภาษาไทยได้เวลามีอีหยังนิดหน่อยๆก็เป็นประเด็นก็เป็นข่าวเนื่องจากว่าเข้าใจภาษากันบ่ว่าเป็นภาษาเว้าหรือภาษาเขียนนะครับคนไทยกับคนลาวนั่นเข้าใจกันสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ในเพจนะครับเที่ยวลาวด้วยตนเองนั่นมีคนไทยกับคนลาวเข้าไปด่ากันเข้าไปถล่มกันนะครับจริงๆแล้วคนลาวส่วนหลายนะครับ 90% นะครับก็เข้าใจคนไทยนะครับเป็นคนดีพยายามเข้ามาห้ามทับนะครับบ่ให้ทะเลาะกันบ่ให้ด่ากันบ่ให้ดราม่ากันแต่ว่ามีคนไทยต้องยอมรับว่ามีคนไทยส่วนหนึ่งนะครับที่เคยไปเที่ยวลาวแล้วมีประสบการณ์ที่บ่ดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศลาวนะครับก็จำฝังใจพอมีเรื่องพอมีประเด็นก็เอามาจ่มมาเว้ามาด่าเหมาทั้งประเทศนะครับจริงๆแล้วคนลาวเพิ่นก็คือคนไทยนี่ล่ะคนลาวเพิ่นก็มีหัวใจก็มีความรู้สึกคือกันนะครับพี่น้องคนไทยเอ้ยนะครับคันด่าก็อย่าไปด่าเหมาว่าซั่นเถาะคนลาวเบิดประเทศก็มีบ่กี่คนนะครับ ส่ำนั่นล่ะส่ำที่เห็นในเพจนั่นล่ะที่คิดบ่ดีที่มีอคติบ่ดีกับคนไทยกับประเทศไทยว่าซั่นเถาะมีเท่าเห็นนั่นล่ะนะครับเบิดประเทศลาว7ล้านคนก็มีบ่กี่คนนะครับคนลาวส่วนหลายเชื้อสายลาวอีหลีนะครับ 90% ขึ้นนะครับเข้าใจคนไทยนะครับเข้าใจประเทศไทยฮักคนไทยว่าซั่นเถาะแต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับพวกที่เป็นเชื้อสายเวียดนามเชื้อสายจีนพวกนี้ส่วนหนึ่งก็บ่แม่นทั้งเบิดเขาก็จะบ่เข้าใจคนไทยนะครับเขาจะมีอคติกับคนไทยเขาก็พยายามที่บ่กินของไทยใช้ของไทยแล้วก็พอมีคนไทยเฮ็ดอีหยังเว้าอีหยังกับพวกนี้ก็สิคอยมาจอบถ้าเว้าถ้าด่าถ้าตำหนิถ้าดราม่าดังที่เห็นเป็นปรากฏการณ์ดังที่เห็นในปัจจุบันฉะนั้นขอบอกได้เลยว่าในเพจดังกล่าวนะครับเพจที่ชื่อว่าเที่ยวลาวด้วยตนเองนั่นพี่น้องคนไทยทั้งหลายนะครับขอร้องว่าอย่าไปด่าเหมานะครับคนลาวส่วนหลาย 90% เพิ่นก็เข้าใจคนไทยนะครับเข้าใจความหมายของคำว่าเวียงจันทน์แค่ปากซอยมันก็มีแค่คนคิดบ่ดีมีอคติบ่ดีกับเมืองไทยกับคนไทยเท่านั้นนะครับเพื่อที่เพิ่นออกมาตีความหมายไปในทางที่บ่ดีไปในทางลบคันสิถามว่ารัฐบาลเพิ่นส่งเสริมปีการท่องเที่ยวทุ่มงบประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวในสปป.ลาวแล้วพวกนี้มาสวนกระแส มาขัดนโยบาย ทางรัฐบาลเพิ่น ทางหน่วยงานของเพิ่นสิจัดการจั่งใด อันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะหาคำตอบ มีหลายเรื่อง มีหลายอย่างที่ยากต่อการหาคำตอบ ดังเช่น ชายแดนประเทศลาวกับเวียดนาม บางหมู่บ้านในฝั่งลาว นายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านนั่นเว้าภาษาเวียดนาม เว้าภาษาลาวบ่ได้ เวลาไปราชการ เวลาประชุม ต้องให้ล่ามที่เป็นคนลาวนะครับ ไปแปลภาษาให้ เนื่องจากว่านายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่อยู่ชายแดนเวียดนามนั้นเว้าลาวบ่ได้ บ่ฮู้ความหมายของภาษาลาว แต่กลับมาเป็นนายบ้าน หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ฝั่งลาว อันนี้ก็ยากที่จะหาคำตอบคือกัน ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวใน สปป. ลาว ก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังแหน่ก็แล้วกัน สำหรับข้อยแล้วมีประสบการณ์การเดินทางใน สปป. ลาว แทบทุกแขวง แล้วก็มีประสบการณ์ทั้งด้านลบและก็ด้านบวกนะครับ ท่านสามารถไปซอกเบิ่งย้อนหลังได้ในช่อง ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี